มื้อนี้ก็เอาวิดีโอจากที่สามีส่งมาให้ แล้วก็มาตัดลงให้ซุมเจ้าได้เบิ่งนะคะ กับจักรยานคู่ใจสุดชิ่งนะคะ ชิ่งจนว่าล้ออยากหลุดลงทางค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมึงเบิ่งแหน่เป็นหยังลำบากปานนี้ ทักมานั่นบ่มีเวียกบ่มีหยัง บ่มีสีบ่มีสันอีหยังดอก ซักมายืมแต่เงินหมู่เงินพวก เวลาเจ้าของมีเนี่ยบ่เคยเห็นกูเป็นหมู่เป็นพวกดอกค่ะ ขี่รถออกสี่ประตู ฟอร์จูเนอร์ ฟอร์จูเนอร์จังซั่น สุดท้ายเลยจังได๋คะ จักรยานสนิมแดกค่ะ จังซี่แหละพี่น้อง ชีวิตคนเฮาน่ะ เวลาขึ้นอย่าเหลิง เวลาลงอย่าลืม ชีวิตมันมีขึ้นมีลงค่ะ นี่เขาถึงบอกว่าอย่าใช้ชีวิตประมาทนะคะ ต้องมีสติสตังค์นะคะ สติก็บ่ค่อยอยู่ดอกค่ะ มื้อนี้กูอยากเป็นป่วง อยากเป็นชูนผัวนะคะ มื้อนี้ก็เอาภาพบรรยากาศจากหม่องผัวอยู่นะคะ เป็นวันแรกปีแรกของเกาหลีที่หม่องที่เพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หม่องอื่นข้อยก็บ่แน่ใจว่าหิมะตกหรือยัง แต่ว่าหม่องสามีข้อยอยู่ตกดินที่เรียบ ตื่นเช้ามาเพิ่นก็สิถ่ายภาพบรรยากาศสโนว์นะคะ สโนว์ก็คือหิมะเนาะค่ะพี่น้อง ตกนะคะ ขาวจูนพูนเกลื่อนกลาดไปเลยนะคะ เพิ่นก็ปั่นจักรยานไปออฟฟิศไปหางาน บ่งานก็บ่เป็นหลักเป็นแหล่งดอกพี่น้อง งมๆ ปูๆ ปลาๆ พอได้เอาชีวิตรอดตั้งแต่สมัยรัสเซียแบบว่าทื่นคอกันใหม่ๆ พุ้นว่าย้ายมา 2 ปี กว่าข้อยสิได้ฟื้นโตได้ก็ย้อนผัวนี่แหละค่ะ ไปรับจ้างเขา บางมื้อก็มีงาน บางมื้อก็บ่มีงานนะคะ ชีวิตคนเฮามันก็ต้องสู้แบบนี้แหละค่ะ บ่ได้ผัวแบบมั่งมีคือเขาเนาะค่ะ ดีแต่ว่าได้คนซื่อสัตย์นะคะพี่น้อง ถ้าได้บ่ซื่อบ่สัตย์นะคะ โอ้ คือสิทุกข์กายทุกข์ใจบักอย่างคักนะคะ เนี่ยคือแบบว่า โอ้โห ทั้งว่าแบบว่าลม ทั้งว่าแบบหิมะมันหล่นนะคะ คืออากาศค่อนข้างที่จะหนาว แต่ว่าสามีบอกว่าหนาวยังบ่สู้รัสเซียบ้านเพิ่นเด้พี่น้อง รัสเซียหนาวกว่านี้เด้ แต่สำหรับข่อยส่ำนี้ก็แข็งเกเรแล้วนะคะพี่น้อง ก็เบิ่ง แต่ว่าพ่อน้องตะลอนน่ะส่ำนี้มันบ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะ แต่ว่าหากคิดย้อนไปหั้นนะพี่น้อง ตั้งแต่สมัยแต่กี้ไปอยู่เก่าใหม่ๆเนาะค่ะ เงินซื้อเสื้อกันหนาวก็บ่มี ดีแต่ว่าเป็นบุญวาสนาแม่ฮ้างมาติดเพิ่นนะพี่น้อง <laughs> ก็ยังได้บุญคุณลาวได้พี่น้องค่ะ ซื้อเสื้อซื้อส่งซื้อแนวกินแนวอยากผลหมากรากไม้ให้ผัวฉัน ผู้สาวเฒ่ามาติดได้พี่น้อง แต่ว่าข่อยก็บ่ได้ว่าอีหยังอะเนาะ เพราะว่าข่อยก็ว่าได้ย้อนลาว แต่ผัวข่อยจั่งได้มีเสื้อมีส่งใส่แต่กี้ แต่ว่าผัวข่อยก็บอกว่ามีลูกมีเต้า เมียกำลังท้องอยู่จั่งซี้นะ แต่ว่าข่อยก็บ่ได้คิดอีหยัง คนเฮามันต้องใจใหญ่ใจแฟนะพี่น้อง บ่ได้มีช่อง บ่ได้มีป่องให้เลือกหลายฮูเนาะพี่น้องเนาะ พรหมลิขิตบ่ว่าอีหยังก็ตามแต่ อันใดมันสิเป็นของเฮา บ่ว่ามันสิเป็นคนของเฮา บุญวาสนามีพานำกันเด้อพี่น้องเด้อ มันก็จะอยู่นำกันคือเก่า บ่ว่าสิทื่นคอกันกับแม่เล้าแม่ฮ้างจักเทื่อจักรอบก็อย่าโคตรแม่มันค่ะ <laughs> ถุงก๊อบแก๊บไม่มีก็เยอะแยะไปค่ะ ข้างทางไปซื้อเอาเป็นหยังบ่จักปอดจักปองดอก <laughs> ก็จนว่าผัวข่อยเนี่ยได้ย้ายเมืองได้หยังมาเฮ็ดงานหม่องนี้หม่องใหม่นะคะพี่น้อง งานก็งมๆ ปูๆ ปลาๆ บ่ได้เป็นหลักเป็นแหล่งดอก แต่ตอนนี้อะคือรัสเซียก็ได้กลับแบบว่าไปอยู่รัสเซียกันหมดแล้วเด้ เพราะว่าหยังคะ งานอยู่เกาหลีอะเงินมันบ่ดีนะคะ ค่าเงินมันลงแฮง ถามว่าพ่อน้องตะลอนอยู่หยัง ลาวมีธุระสิเฮ็ดต่ออยู่นะคะพี่น้องคะ แต่ว่าถ้ามารอบนี้ก็อาจจะบ่ให้กลับไปแล้วนะคะ ซุมเจ้าสิได้เบิ่งสีสันแห่งชีวิตละครชีวิตจริงนะคะ มันบ่ได้สวยหรูเรียบง่ายอย่างที่พวกเจ้าคิดดอกเด้อ ชีวิตจริงนะพี่น้องจ๋า บ่ได้ปูพรมแดงดอกค่ะ อย่าไปหาอายเฮ็ดอยากเฮ็ดกิน อย่าไปหาอายอยู่หม่องอยู่ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่าง ห้องน้อยๆ เก็บไปก็รกคือเก่า ของมันเยอะ เอาก็เก็บอีหลี ก็ห้องน้อยๆ ดำภาษาห้องหนึ่งนอนหนึ่งสามคนนี่เสียพี่น้อง จะเอาอีหยังมาสะอาดมาแปนเปิ้นเลินแม่นบ่ ฉันอยู่อาศัยว่าได้ตั้งหลักตั้งตัว พอได้มีเงินค้ำหัวกบาลลูกให้เรียนหนังสือนำส่ำนั้นนะพี่น้องเนาะ อนาคตมันก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาแม่นบ่พี่น้อง แต่ปลูกผักปลูกหญ้าก็ยังมีเวลาเกิดของมันออกหมากออกผลแม่นบ่พี่น้องจ๋า ก็ให้กำลังใจกันเนาะ